สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบนนะคะ วันนี้เบนจะมาสอนวิธีการใช้งานตีนผีเย็บย่นระบบ Mechanic นะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไข น็อตตรงนี้ออกนะคะ เพื่อเอาตีนผีที่ติดกับตัวจักรออกนะคะ และใส่ ตีนผีเย็บย่นตัวนี้เข้าไปแทนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ลายที่เราจะใช้นะคะ เราจะปรับเป็นใช้ลาย A นะคะ ปรับความถี่ห่าง 2.5 ถึง 3 นะคะ ปรับความกว้างแคบอยู่ที่ 5 นะคะ แล้วตัวนี้จะต้องปรับความตึงหย่อนของเส้นด้ายให้อยู่ระดับ 8 ถึง 9 นะคะ เริ่มเย็บนะคะ ปักเข็มลงผ้า แล้วก็เหยียบได้เลยค่ะ ตัวนี้จะย่นเองโดยอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหยียบย่นนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งวิธีกันนะคะ แบบที่2เราจะมีใช้ผ้า2ชิ้นนะคะ ชิ้นที่1วางใต้ตีนผีนะคะ ชิ้นที่2เราจะวาง ไว้ระหว่างกลางของตีนผีนะคะ โดยการเอาด้านถูกชนด้านถูกนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราปักเข็มลงเพื่อที่จะเริ่มชิ้นงานเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ชิ้นงานที่เราเย็บเสร็จแล้ว จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สามารถเอาไปทำแขนเสื้อคอเสื้อ หรือว่าชายกระโปรงต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าที่ชมวิธีการใช้งานตีนผีเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถ สั่งซื้อหรือว่าทักถามรายละเอียดได้ทางเพจ Facebook Janome elna Thailand ได้เลยนะคะ วันนี้เบนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ